สวัสดีครับ พบกับ Line Rangers นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนมือใหม่หัดปั้นป้ายเหลืองนะครับ อืม อันดับแรกเลยครับ เข้าเกมมาเนาะสมัครเมลมาใหม่ เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆ เราพยายามเล่น อ่า เล่นเกมถึงด่านหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ มองภาพไหม เนี่ย stage หลักแล้วก็เล่นให้ถึงร้อยห้าสิบ อันนี้ไม่งงเนาะ อืมถ้าอันนี้งงก็สอนยากว่ะ ถึงร้อยห้าสิบปุ๊บใช่ไหม พยายามเล่นวันจันทร์พุธพฤหัสศุกร์มองภาพไหมครับ เล่นถึงเนี้ย มันจะได้ ruby ฟรีทุกสามร้อย ruby คือ เดือนต่อไปปุ๊บเราก็มาเล่นอีกสามตาพอร้อยห้าสิบอืมหนึ่งร้อยแล้วก็สามสิบมองภาพไหมครับ แล้วก็มาเก็บ ruby ตรงนี้ เนี่ยภารกิจตรงนี้ครับอ่าแล้วก็ไปที่ภารกิจพิเศษ เนี่ย มันทุกคนจะรู้กันเองเลยเนี่ย เล่นสามตาปุ๊บแล้วก็มาเก็บ ruby มันจะอยู่ข้างล่างแถวนี้แหละเออเก็บปุ๊บพอ รออีกทีเล่นเดือนต่อไปเลยมองภาพไหมปั้นป้ายเหลือง อืม อารมณ์ประมาณนี้ถ้าใครไม่มีเวลานะครับ อืม ป้ายเหลืองนี้คือสำคัญตรงที่กิวนะครับ กิวตรงนี้ อืม ร้านกิวมีเพิ่มเติมมาใหม่นะครับ มีการขอมีการอะไรเกิดขึ้นนะ อืม เมื่อก่อนนี้ยากมาก ป้ายเหลืองต้องเอาไปแลกนะครับ จุดแลกเปลี่ยนตอนนี้ก็ทำได้อยู่ ไปแลกตัวจุติอะไรก็ได้ เข้าใจไหมครับ เนี่ย เนี่ยไปแลกตัวจุติตรงเนี้ย เอาผมแลกไปแล้ววะ นี่ไง เนี่ย ตัวจุติเราเล่นไม่ได้นะครับ ป้ายเหลืองเดี๋ยวเวลมันจะขึ้นแรงมาก มันเวลเป้าเก้าสิบขึ้นไปอ่ะซื้อไปเลยครับ เนี่ยเอาเพชรม่วงตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยเอาไปทำร่าง hyper ได้ไปแล้วหนึ่งตัว พรุ่งนี้ก็มาเห็นไหมอีกสิบอีกสี่สิบนาทีก็มากดใหม่ ตรงนี้หายังไง อืม ตรงนี้หายังไงใช่ไหม ไปที่ตรงนี้แหละ พี วี พี ก็ได้นะแต่น้อยมาก เนี่ยไป guild raid guild raid ตัวนี้ครับ ตีเข้าไป แพ้ชนะก็ช่างครับ เล่นไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่มีเวลาออกก่อนเนี่ยเข้าใจปะไม่มีเวลาออกก่อน เล่นสามตาพอได้หนึ่งพัน ถ้าใครมีเวลาหน่อยที่มีกิ่งหน่อยก็ได้พันห้าเข้าไปอีก โอ้ไม่มีเวลาออกก่อน เข้าใจไหมเอาถ้าทำเคสเฉยๆอะใช่ไหมได้อีกหนึ่งพัน ของฟรีไง มาเก็บทุกวันก็ได้ครับ มาละสามพันถ้าใครมีเวลาหน่อยก็สิบห้าสามสี่สิบห้าก็สี่พันห้าถ้าใครมีเวลาอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้มีเวลาหน่อยอ่าสมมตินะมีเวลา <laughs> สอนแบบจับมือทำอะไรวะเนี่ย หาแร่ม่วงนะครับ ป้ายเหลืองต้องหาเนี่ยสำคัญมาก เมื่อก่อนมันไม่มีสามารถขอกันได้นะ อืม สมมติว่าผมพอแล้วกันเนาะ มันนานไป ได้พันห้าเห็นไหม ก็มีเวลาหน่อยก็ได้พันห้า ที่จริงต้องมีเวลานะครับ ตามหลักอะอืม ประมาณนี้ เก็บได้เลยปึ๊บ ทุกวันจันทร์ก็มาเอาตรงนี้ร้านต้องมีกิวเข้านะครับ อืม กิวผมเต็มแล้วนะ มันขึ้นสี่สิบเก้าก็จริงครับ ผมลองดูละ ตอนเขาแอดมาใช่ไหมผมไปรับมันก็บอกว่าเต็มแล้ว ผมก็งงเหมือนกัน แล้วก็กิวอต้องตีทุกวันนะครับ ตีทุกครั้งไม่ได้ทุกวัน มันจะมีวันเว้นวัน นี่ ตีไปเลย เนี่ยผมรู้ว่าผมแพ้แหละ เนี่ย จัดเพียงมั่วแล้วก็ตีให้แพ้ไปเลยครับ มันจะได้อุปกรณ์ฟรี อ่า อันนี้เทคนิคนะครับสำหรับใครที่จะมีเวลาเล่นหน่อยนะครับ เนี่ย ตีทุกประมาณวันไหนวะ จันทร์วันพุธ วันศุกร์ แล้วก็วันอาทิตย์ อืม เนี่ย กิวอปล่อยครับแพ้นะ ผมรู้ว่าแพ้ผมก็ตีนะ เพราะว่าเราเอาแค่เพชรม่วงแล้วก็อุปกรณ์ครับ ป้ายเหลืองนี้มันต้องเก็บทุกอย่างเลยนะครับ อืม เห็นไหม ปล่อยให้เขาตีไปเลยครับ เราเห็นไหมหนึ่งนาที หรือว่าถ้าใครแบบอยากให้เร็วๆหน่อยก็ยังไงก็แพ้อยู่แล้ว <coughs> ไปตีทีมที่แบบว่ามันจริงๆอ่ะ มันจะได้เจาะป้อมเรา มันจะได้แพ้เร็วๆ <laughs> ปกติคนอยากชนะใช่ไหมผมอยากแพ้เข้าใจปะ อืมถ้าทีมเราไม่เก่งอยู่แล้วไงเข้าใจปะอืม ก็เรารู้ตัวว่าทีมเรายังอ่อนอยู่แล้วก็ปล่อยให้แพ้ไปเลย ประมาณนี้นะครับปล่อยไป แล้วก็เปิดดูวี่นี้พยายามเก็บไว้นะ เพราะว่าเปิดป้ายเหลืองมาใหม่เนี่ย มันจะดวงดีมาก อืม เก็บไว้ให้ประมาณแบบว่า รอแบบว่าเริ่มเดือนนี้ใช่ไหม โอ้ยจริงๆเดือนนี้คริสต์มาสน่าสนใจอยู่นะ อืม เดือนนี้คริสต์มาสก็เปิดไปเลยก็ได้ อืม เปิดทุกเดือนก็ได้ เปิดเดือนละสองร้อยสามร้อยเข้าใจปะเก็บรูบี้ไปเปิดไปเลย ตั๋วก็เปิดตัวละคร มันต้องมีเดือนหนึ่งแหละได้ตัวเอกเข้าใจปะเพราะว่าเหมือนเขาเหมือนเขาแจกทุกคนอยู่แล้วห้าตัวออกอะมันมีทุกไอดีอยู่แล้วคนที่เคยเล่นเข้าใจปะอืมโอ้ยได้รองเท้าอันนี้ดีนะ แต่ห้าจุดเจ็ด ใช่ไหมอีกตาหนึ่งเดี๋ยวเราหาทีมที่มันแบบ เก่งๆอะ มันจะได้จบเร็วๆ มันเอออันนี้ โอ้มันก็พันพอกันนะทุกคน <laughs> อ่ะตอนนี้แล้วกันไม่มีคนตี อันนี้นะ มันจะได้แพ้เร็วๆไม่มีอะไรหรอก เฮ้ยผมปล่อยตัวละครแค่ตัวเดียวก็ได้นี่หว่าไม่ต้องจัดทีมเต็ม อืมเนี่ยครับก็อย่างเงี้ย เอาของฟรีครับเหมือนมาสอนเอาของฟรี ครับเห็นไหมปล่อยให้เขาตีไปเลยครับ เนี่ยเก็บเพชรม่วงนะครับสำคัญมาก แล้วก็ส่งค่า F แต่ว่าอันนี้มันจะไม่ละเอียดมากนะสำหรับมือใหม่อ่ะถ้าผมจะยัดให้คุณวันเดียวมันก็แบบ อืมยังไงวะ มันจะรับไม่ไหวอ่ะ มันจะจำไม่ได้เนี่ยเอาของฟรีไปก่อนอย่างเงี้ย ต้องไปดูช่องผมแล้วก็ ไปที่ วิดีโอล่าสุดเลยนะผมจะพูดแบบกลับไปกลับมาหน่อยนะทนทนฟังไปก่อน อืม เห็นไหมก็จะแพ้ละ สามสิบ เอาของฟรีเนี่ยมาเอา เพชรม่วงแล้วก็อุปกรณ์ฟรี แพ้แล้วได้อุปกรณ์ฟรี หากิวเข้าให้ได้เด้วะเห็นไหมมันจะมีสามพันเพชรม่วงอุปกรณ์ฟรีสองอันเนี่ยของฟรีครับเก็บ เห็นไหมสีดาวก็ไม่เป็นไรเอาไปอัพตัวละครเอ้ยไปอัพรองเท้าเมื่อกี้เนี่ยได้รองเท้ามา เห็นไหมแล้วก็กิวนี้ก็ตีไปแล้วของฟรีเห็นไหมได้เพิ่มเป็นเจ็ดหมื่นละ อืมทีนี้ ถ้าใครจะขึ้น สมมติว่าผมเปิดได้ตัวละ อืมไปเปิดก่อนเปิดกาชาลากกิมธรรมะก่อนให้กิมโทกิ เนี่ย ในกาชาฟรีมาเปิดเอากาชาเปิดตัวละครนะครับ เป้าหมายใหม่ๆนะกาชาเปิดตัวละครเท่านั้นรูบี้เก็บเปิดเกียร์เท่านั้นนะ อืมถ้าใครเริ่มปั้นใหม่ทำประมาณนี้พอ หรือว่าใครจะไปทางตัวละครเลยก็เอารูบี้ไปเปิดตัวละครไปเลยก็ได้ไม่ว่ากันครับแผนเอานะ อืม โอเคหมดละ แล้วก็เกียร์อุปกรณ์จริงไอดีนี้ไม่รู้เก่งไหมวะ กากมากโอ้ <laughs> เกียร์ไม่สวยเลย เหมือนเข้ามาแบบว่า เกียร์ไม่สวยเลยครับไอดีนี้สมควรลบทิ้งแต่ว่าผมก็เล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยนะตอนที่ผมแบบไอดีป้ายเหลืองที่ผมแบบสวยๆเนี่ย มันก็เป็นประมาณเนี้ยครับแรกๆอ่ะ ผมก็มาเดือนนึงก็มาเปิด สามร้อยรูบี้ใช่ไหมผมใส่เกียร์เลยแบบเนี้ยแบบเก้าสิบเนี่ยผม แบบบางครั้งผมหัวร้อนเล่นหน่อยผมก็เปิดอย่างนี้เลยนะทุกคนไม่ได้สนใจอะไรเลยนะ ผมสมัครมาห้าไอดีเนาะเนี่ยผมเปิดเล่นอย่างนี้เลย บางครั้งอ่ะ อืม ได้คิดมากเลย เออนั่นแหละผมเปิดเล่นอย่างนี้เนี่ย ผมก็ไม่เล่นไม่เป็นเนาะผมก็อยากได้รูบี้มาเผาเล่นเฉยๆอ่ะผมสมัครเมลมาห้าอัน แล้วก็มาเนี่ยมันก็จะมีตึงๆมาหน่อยสักสองสามอันนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยกากๆเงี้ยก่อน เห็นไหมอุปกรณ์ที่เราเล่นฟรีใช่ไหมแล้วก็มาอัพอย่างเงี้ย เกียร์คิดมัดมันดีอย่างมันอัพเป็นหกดาวแล้วมันค่ามันสูงนะ อุ้ย อันนี้ก็ถือว่าโอเค ผมลืมไปว่าผมไม่น่าเลื่อนเลย เพราะว่าเหรียญผมหายากมาก ป้ายเหลืองหาเหรียญยากมากเลยนะครับ ช่างมันเถอะ จัดไปเลยครับลูกเพ่ <laughs> มาทีก็ให้สุดเลย เนี่ย วันนี้วันอาทิตย์เนาะ วันจันทร์ก็อุปกรณ์สองเท่า หนึ่งจุดห้าเท่า นี่ เฮ้ย เห็นไหมเหรียญหมดแล้ว มันก็ ได้สี่ดาวก็สี่ดาววะ เพราะว่าไอดีนี้มันต้องการเกียร์ที่มันเนี่ย ถ้าใครเปิดรอบคริสต์มาสได้ก็ดีเหมือนกันนะ โคโลโบก็กิ่งเกียร์ก็สวย โอ้โห ใครเปิดไอดีช่วงเนี้ย ได้กี่วันเนี่ย วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ <laughs> จบที่กาย ใส่ไปเลย เนี่ย เก่งขึ้นเลยเนี่ย ไม่ได้เล่นเลยนะ มา มาอัดคลิปให้ดูเฉยๆนะทุกคน รองเท้าผมได้อยู่นะเมื่อกี้เนี่ย นี่ไง ตัวนี้ก็จะเก่งสุด ตัวนี้ได้กลายเป็นตัวแบกนะ อืม ถ้าได้กิมโทคีก็จบละ อันนี้เริ่มเล่นตอนไหนไม่รู้นะ แต่มาเอารูบี้แล้วก็เปิดเผาเล่นเฉยๆอะ เนี่ยเล่นอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปซีเรียส เข้าใจปะ ถ้าเป็นตรงนี้ก็เอาฟรีเหมือนกันนะ ห้าร้อยเพชรม่วง อ๋อ ต้องจัดทีมก่อน นะ ออโต้ไปเลย อันนี้บอกมาเอาของฟรีเฉยนะทุกคน เนี่ยเล่นไปเลย ห้าร้อยเพชรม่วง โอ้ ไม่มีเวลาว่ะ สมมตินะ ทีมกากอยู่แล้ว ยังไงก็ได้ห้าร้อยออกเลย เอาของฟรี เห็นไหม ห้าร้อย <laughs> เอาอีก เอาห้าร้อยอีก เออ มาเก็บของฟรีไง อืม เฮ้ย อันนี้สำหรับป้ายเหลืองสายฟรีนะครับ ใครสายเติมไม่หงุดหงิดนะ มาดูอย่างเงี้ย คือกระเป๋าหนาเงี้ย เออ ไม่ว่ากันนะ คุณจะเติมก็ได้ อันนี้ อันนี้คือสายฟรีนะครับ ขอโทษทีลืมบอกตั้งแต่แรกเลย ดูจะสิบนาทีแล้ว <laughs> ไม่มีเวลาแล้วออกก่อน เอาของฟรีเฉย เพราะว่าตีขนาดไหน ทีมเรากากอยู่แล้ว อีกครั้งหนึ่ง ของฟรีเราต้องเก็บให้หมด อย่างเงี้ย ทำตามก็ได้นะ อืม ถ้าจะใครละเอียดไปดูตั้งแต่ อี พี หนึ่งเลยนะ อี พี เก่าสุดผมอะประมาณสี่เดือนที่แล้วมั้ง มันก็ยังเขาโครงเดิมอยู่เกมไม่เปลี่ยนเยอะ มีนอกจากร้านจิวนิดเดียว มันก็สไตล์เดิมนะครับ อันนี้มาเสริมคนที่แบบมาจาก TikTok อะอืม แล้วเขาเข้ามาดูแล้วเขางงเลยนะ เข้ามาส่องอย่างเดียว <laughs> คือผมบอกหมดแล้วนะ ถ้าใครดูครบก็ เป็นอันจบหลักสูตรอะป้ายเหลือง คุณไม่ต้องดูผมละ อะไรมาเนี่ย อืม คุณมาส่องทีมอย่างเดียว <laughs> อืม คนที่ติดตามเก่าๆก็น่าจะเบื่อเหมือนกันนะ อืม ประมาณนี้ ก็เข้าใจแหละแม่งผมขั้นแรกผมก็เล่นไม่เป็นนะผมทำไงสมัครมาห้าอันใช่ไหมก็เปิดอย่างเงี้ยไปเรื่อย มันก็จะมีได้บ้างได้เกียร์บ้างผมก็ไม่ได้อัพอะไรนะผมก็ปล่อย เพราะว่าผมเล่น ไอ ดี หลักของผมอะเข้าใจปะ อืมเนี่ย ไอ ดี หลักผม เอาไว้ฟาร์มเวลครับ อืมเนี่ย เวลตำนานอันนี้ ไอ ดี ผมนะครับ ทำพีร้อยไปแล้วเมื่อกี้นี้ ประมาณนี้ทุกคน มีอะไรอีกวะ ผมจะเสริมอะไรพวกคุณอีกเนี่ย อืมอ๋อทำเป็นร่างอันต้า สมมติว่าเขาคุณเปิดปุ๊บได้ตัวเอกมากิมโทคินะคุณจะได้ร่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เพิ่มระดับเนาะ เฮ้ยอันนี้ต้องบอกเปล่าวะ คนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงนะโอเคเนี่ยคุณก็ยัดใส่ให้เป็น max เนี่ยอันนี้ร้อยสี่สิบนะให้มันเป็น max เสร็จใช่ไหมทีนี้จะขึ้นร่างอันต้า วัตถุเอาหาจากไหน ตรงนี้ใช่ไหม กดตามไปเลยเนี่ย ไม่ต้องไป step พิเศษนะไปห้องทดลองเราไปผลิต อุ้ยอันนี้ต้อง อันนี้ต้องไปอัปเดตก่อนนะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ยังไม่ถึงเลยดีกว่าไปที่ตรงนี้ก่อนเลื่อนลงมาอย่างนี้นะครับไปห้องทดลองตรงนี้ คุณพยายามทำให้ตรงนี้เป็นยี่สิบให้หมดเลยเนี่ยอันนี้เวลห้าใช่ไหมอัพให้เป็นยี่สิบ อัพเวลตรงนี้นะครับ อัพเกรดตรงนี้นะ ปึ๊บแล้วก็ห้องทดลองอัพตามระดับเลยปึ๊บ อัพไปเลยเนี่ยอัพตรงนี้ให้เป็นยี่สิบเสร็จปึ๊บแล้วก็อัพอันนี้เป็นยี่สิบตามระดับเลยนะ ยี่สิบแล้วก็ยี่สิบ เนี่ยไอ้พวกนี้หาจากไหนก็ไปห้องแปรรูปเลยครับ ไอ้ที่เราตัวเปิดละครกับเกลือนั่นแหละเอามาเผาตรงนี้เห็นไหมไอ้แปดดาวที่ไม่เก่งเนี่ยมันจะได้ตรงนี้ ค่อยๆทำนั้นห้ามทำหมดนะครับค่อยๆทำไปเรื่อยตัวสองตัวนะครับเพราะว่ายิ่งเราเวลสูงขึ้นมันจะได้ตรงเนี้ยเยอะขึ้นเอาภาพไหมผมก็เลยบอกว่าอัพให้เป็นยี่สิบก่อน โอ้เสียงผมไปทุกคนแค่สิบนาทีละ อืม ไม่งงเนาะ อันนี้ผมสอนมัน ไม่รู้ว่าหลายอายุคนมาดูเนาะ <laughs> เนี่ย ทันเนาะให้เป็นยี่สิบให้หมดเนาะ ก็ไม่ต้องอันนี้ถ้าใครจะจริงจังนะครับ ถ้าใครไม่ซีเรียสมันผมก็เนี่ยเข้ามาถึงร้อยห้าสิบใช่ไหม ก็พยายามเล่นวันจันทร์หรืออะไรก็ได้อืม แล้วก็เอา ruby แล้วก็ไปเล่น ไอ ดี หลักของคุณไปคุณก็เข้ามาแค่มาเปิด ruby ฟรีเข้าใจปะ <laughs> มันก็ไม่ได้ยากอะไรใช่ไหมอืม เพราะว่า ไอ ดี ผมก็ เปิดฟรีมาประมาณเป็นครึ่งปีทุกคนเปิดเผาเล่นเปิดไปเปิดไปเฮ้ยมันได้ดีได้ อยู่ดีก็ได้ขึ้นมาได้ขึ้นมาเอาไปเอามาปั้นเลย <laughs> อืมไม่ต้องไปคาดหวังเยอะ ประมาณนี้ เนี่ย เนี่ย อันนี้ก็เปิดเล่นนะเนี่ย อืม ประมาณนี้ อะไรอีกมันจะมีกิจกรรมอะไรทำ quest อะไรเนี่ยก็ทำให้มันครบ อืมอะไรอยู่วะ ที พี พี นะ ที พี พี ด้วยนะครับทุกคน ถึงเราจะ เอาทองแดงอะไรก็ช่างตีไปเถอะแพ้ก็ช่างไม่มีใครมาว่าคนหรอกเนี่ยตีไปเลย เพราะว่ามันจะได้ ruby ฟรี เนี่ย ruby ตัวนี้สำคัญ เหมือนเราหาเงินอะเหมือนเราไปโรงเรียนใช่ไหม ถ้าเราแบบ เหมือนแม่ให้เงินแบบมาทุกวันเนี่ยเราก็เก็บไปบ้างก็เหมือน ruby เราอะเข้าตีผีเราก็ได้เป็นเงินรายสัปดาห์เข้าใจปะ อืม เหมือน เฮ้ยยกตัวอย่างอะไรวะ ruby ในเกมก็เหมือนเงินของเกมเข้าใจปะ เปรียบเทียบอย่างเงี้ยถ้าใครยิ่งมี ruby เยอะคุณก็มีกำลังในการเทพขึ้นมาก มีกำลังซื้อเยอะอะ อืม สับสูงอีกแล้ว เออ นั่นแหละ เนี่ย ruby ก็เปรียบเสมือนเงินในเกมนั่นแหละ ซื้อได้ทุกอย่างเห็นไหมทุกอย่างใช้ ruby แก้ไขปัญหาหมดเลย เห็นไหมใช้เป็น ruby แก้ไขปัญหาทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไร อืม ทีนี้ hyper ก็บอกแล้วเนาะไปที่ร้านกิว ถ้าใครจะขึ้นร่างสูงสุดปุ๊บเจ้าก็สลับ แลกเปลี่ยนใช่ครับมันอันนี้มันหาหาตรงนี้เยอะๆนะแร่เพชรม่วงเนี่ย แล้วก็มาแลกเอาตรงนี้ อืม เนี่ย อันนี้ที่คิวมันก็จะได้นะก็แลกก็ได้ ร้านเพชรนะครับ อันนี้กดฟรีเอาเลยนะครับ ranger ฟรีครับ ถ้าใครไม่อยากเปิดเก็บดองกาชาก็เปิด เอาตัวเนี้ยไปเล่น stage หลักไปก่อนเนี่ย ผมแนะนำตอนนี้นะ เนี่ยเก่ง อ่า แล้วก็ ตอนนี้ อัพเป็นร้อยยี่สิบก็ได้ ตัวนี้ก็เก่งอยู่นะ ก็ตรงนี้ อืมก็ของฟรีไง ของฟรีใครจะไม่เอา ตัวนี้ก็เก่ง เอาพอเล่นได้แล้วกัน มันได้ทุกเดือนนะครับมันเนี่ย เหลือเก้าวัน โหอันนี้จับมือทำเลยนี่ว่าเนี่ยเนี่ยครับวัตถุทำเก้าดาวป้ายเหลืองนะตรงนี้นะ ปึ๊บ คนเลื่อนลงมา เนี่ยเนี่ยน้ำยาพลังเนี่ยน้ำยาว่องไวว่องยาใบพิษนะครับ ใช้หนึ่งพันสุ่ม ผมลองละสิบครั้งมันจะได้อยู่แล้วอันเนี้ยอันหนึ่ง ถ้าใครสิบครั้งไม่ได้ยี่สิบครั้งมันจะได้สองอันเข้าใจปะทำให้ดู คือทดลองละไม่มีอะไร <laughs> ที่ผมขึ้นเก้าดาวเยอะเนี่ยผมมาเปิดอันนี้ไว้เยอะทุกคนเนี่ย เมื่อก่อนนี้ผมต้องเอาไปแลกวัตถุ ทำอันเนี้ยวัตถุตรงเนี้ย เนี่ย เฮ้ยไม่ใช่อันเนี้ย ผมจะแลกทุกสัปดาห์เลยนะอันเนี้ยเมื่อก่อนนะตั้งแต่มีกิลใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันสามารถขอได้ ขอตรงนี้นะ เนี่ยเราขอแบบวัตถุทำเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยไปขอเพื่อนๆในกิลอะเห็นไหมแล้วผมมีสิบชิ้นเนี่ย ผมขอธาตุไฟใช่ไหมเนี่ยมันได้สามชิ้นเลยนะทุกคน คือมันสำคัญมาก ให้ผมตั้งชื่อเป็นอะไรกิมทำ <laughs> ไม่ต้องให้ผมนะผมอันนี้เฉยๆมันมีแต่ป้ายเหลืองหรอกสามารถกดีผมเองเนี่ยเป็นคนแจกเพื่อนเลยเนี่ย เนี่ยผมแจกเพื่อนๆในกิวเอง อืม ก็ประมาณนี้ อันนี้เห็นสี่สิบเก้ามันเต็มแล้วนะ ผมไม่สามารถรับใครได้แล้วนะ ผมก็งงเหมือนกันขึ้นสี่สิบเก้าทำไมรับเพื่อนไม่ได้ <laughs> ช่างมันเถอะ แอดมาแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะลองดู แต่มันก็เต็มแล้วเนาะ ต่อไปก็ร้านกิวเดี๋ยวถึงไหนแล้ว แลกเปลี่ยนเนาะ ทันเนาะ แล้วก็ไปที่ร้านเพชร อืม เลื่อนลงมา เนี่ย เก็บไว้ครับ เนี่ยเอาแร่ม่วงมาหาฟาร์มพวกนี้ดีกว่า เจ้าจุติกับตัวนี้สำคัญ เนี่ยผมจะทำอย่างเงี้ยไว้ ถ้าใครแบบของครบแล้วนะ มาเปิดเล่นๆก็ได้ ดองดองเพชรม่วงเยอะๆแล้วก็มาเปิด มันต้องใช้น้ำยาสีดาวตรงเนี้ยนะ หาอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ได้แล้ว น่าจะไม่ถึงสิบครั้งป่าวะ ไม่ได้นับด้วย สมมติคำได้หนึ่งมันจะเบิ้ลสอง ถ้าไม่เบิ้ลก็หยุดเลย มันต้องเบิ้ลนะ เปิดจนเซียนอะ <laughs> ไม่เบิ้ลพอพอพอ ประมาณนี้ครับ อืม เห็นไหม ไอ้วิธีหาเหรียญ วิธีหาเหรียญนะครับ อ่า ไปที่สะสม สะสมนะ วิธีหาเหรียญนะ ผมไม่เลือกกิจกรรมไว้วะ เฮ้ย ไม่ใช่สิ ผมขอโทษทีทำผิด ไปที่ ranger อันที่จะขึ้นนี้ มันต้องหา ranger ตัวนี้ดีกว่า ไม่ได้วะ ตัวไหนขึ้นเก้าดาวได้วะ เออ เออเนี่ย อันที่มันขึ้นเก้าดาวได้เนี่ย แตะตรงนี้ใช่ไหม ผมก็งงนะ ผมเข้าทางนี้นะ แตะ ranger ที่มันสามารถเป็นเก้าดาวได้นะครับ ที่เป็นร่าง ultra หรือ hyper ก็ได้ แตะปุ๊บใช่ไหม แล้วก็ไปที่อัปเกรด อันนี้วิธีหาเหรียญนะ เนี่ย ดูวัตถุเนี่ย ดูวัสดุทั้งหมดของฉัน ปุ๊บ เนี่ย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  ผมจะขายให้ดู เมื่อก่อนกิจกรรม สิบจุดห้า มัน เห็นไหม มันสามารถเช็คได้ มันสามารถขายได้นะทุกคน แบบกิจกรรม สิบจุดห้า เนี่ย มันแจกเยอะมาก คือผมได้เป็นร้อยล้านเหรียญตรงนี้นะ เออ เนี่ย สมมติว่าอันนี้ไข่ดาวนะครับ อันนี้รอบโพโลโบไหนไม่รู้นะ ถ้าขายหนึ่งชิ้นน่ะ มันจะได้หนึ่งแสนเข้าใจปะเนี่ย ได้หนึ่งแสนเหรียญเลยนะ แต่ตอนนั้นมันได้เป็นร้อยเหรียญนะ ก็คือได้เป็นสิบล้านอะ เข้าใจปะ กิจกรรม สิบจุดห้า อันเนี้ยผมก็เลยรอกิจกรรม สิบเอ็ด ปีเนี่ยมันจะมีมาไหมอ่ะสมมติว่าผมขายนะ เห็นไหม เห็นไหม ได้หนึ่งแสนละ แต่อันนี้ผมเก็บไว้หนึ่งอัน เพราะว่าผมเก็บไว้ที่ระลึกเฉย ผมขายให้ดูว่า อี พี นี้เลยนะทุกคน อันนี้เพิ่งเปิดได้หนึ่งอันเห็นไหม ไอดีใหม่มาก เฮ้ย ถ้าผมขายได้เยอะไหม โอ้โห ได้ห้าหมื่นครับ ไม่คุ้ม เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน มานี้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ไปที่ทีมครับ ผมไม่แนะนำนะวิธีเนี้ยแล้วก็ไปที่ขายตรงเนี้ย แตะแล้วก็ขาย เนี่ยมาได้เจ็ดหมื่นครับ เหมือนเราได้ฟรีใช่ไหมตัวเนี้ย อืมนั่นแหละ ผมไม่ไม่อยากให้ทำนะ เอาไว้อัพตัวละครดีกว่า เอาเผาไหมอืมเขาเป็นร่างอันต้าแต่เป็นไงวะ เอออยากทดลองเหมือนกัน ครับผมขายทางอันต้า ก็ได้เจ็ดหมื่นแสดงว่าไม่เกี่ยว อืม แค่มันมันนับจำนวนดาวเนาะ อีกวิธีหนึ่งก็ ที่ผมแนะนำคือเรากิจกรรม สิบจุดห้า สิบเอ็ด ปีใช่ไหม อีกวิธีหนึ่งก็ตรงนี้ กล่องตัวนี้นะครับ อูยาวไปแล้วเนี่ยทุกคนยี่สิบนาทีละเนี่ย กล่องโฆษณาตรงเนี้ยกดฟรีเลยนะครับ กดดูตรงเนี้ยมันจะสุ่ม มันจะมีเพชรม่วงใช่ไหมห้าพันเพชรเลยนะ เออ มันจะมีเหรียญใช่ไหมห้าหมื่น ดีไม่ดีได้กาชาฟรีด้วย เนี่ยผมชอบมากดดูนะครับว่างๆอันนี้คะแนนมิตรภาพรับ อืมนั่นแหละ ถ้าใครมีเวลาว่างๆก็เนี่ยไปที่เพื่อน แล้วก็ไปเพิ่มตรงนี้นะครับ แอดมั่วไปเลย เนี่ย แอดมั่วเงี้ย แอดไปเลย เนี่ย แอดแอดไปเรื่อยๆ ทีนี้ถ้าเขารับก็รับไปไม่เป็นไรครับ ไม่รับก็แล้วแต่เขา เราแอดมั่วไปเลย ไม่รู้จักเขาหรอก อืม แล้วก็ไปที่เพื่อนตรงเนี้ย วันนี้เพื่อนของเรานะ เราก็จะส่งเนี่ย ช่วยเหลือเพื่อน เนี่ย เนี่ย ช่วยเหลือเพื่อน ไอดีดีไม่ได้เข้ามาเลยนะ ทีนี้เมื่อเราทำอย่างนี้เสร็จใช่ไหม เราก็ไปรับค่า F ผมจะเรียกว่าค่า F นะสินะ กล่องของขวัญ คะแนนมิตรภาพ รับทั้งหมดใช่ไหม ส่งสามคนเมื่อกี้นะ ดึบ อ่า เอาค่า F แล้วก็ไปกาชา แล้วก็ไปเปิด F ปุ๊บ เปิดตัวเนี้ย พยายามเปิดวันละสองครั้งก็พอนะ พยายามให้ได้หนึ่งพัน เนี่ย ในห้าหกตัว มันจะมีเจ็ดดาวสูงสุดนะ แล้วก็อีกครั้ง <coughs> เจ็ดดาวโหหกดาว โหหกดาว นะครับ ทีนี้เป็นหน้าทีมนะครับ เนี่ย แล้วก็เอาตัวพวกเนี้ยที่มันซ้ำๆกันอะเราเปิดไม่ได้อัพวันนี้นะครับ เฮ้ย ยังไงวะ อืม เนี่ยแปลว่าเนี่ยมันมีซ้ำใช่ไหมแล้วก็เพิ่มระดับ อืม ช้ามาก ทีนี้เดียวกันไม่มี เอาตัวซ้ำๆนะห้าตัวปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ผสมสืบสูงสุดใช่ไหม แล้วก็ไปรับรูบี้ เอาว่าไหมครับ เอารูบี้ไปเปิดดองไว้ก็ได้ แล้วจะไปเปิดกบเก้าดาว กบเปิดเกียร์ก็ได้ เอาพาไหม เนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็ไปสะสมตรงนี้ ที่ผมรับเมื่อกี้เนี่ยไม่เห็นภาพอ่ะมันก็จะมีถ้าเราผสมเสร็จก็จะเป็นมงกุฎอย่างนี้ อ๋อเนี่ยมงกุฎอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะมีไหมครับสำเร็จแล้วก็จะผมเอาไปแล้ว อันนี้ยังไม่สำเร็จ เนี่ยถ้าเขาอัปเดตก็จะได้เดี๋ยว วินเจอร์ สองดาวนี่เห็นไหมเนี่ยมันจะมีห้ารูบี้ตัวละตัวนะ อืมแล้วก็อีกอันหนึ่งป้อมไม่ป้อมปราการไม่เกี่ยวเนาะแล้วก็พิเศษตรงนี้ เนี่ยถ้าเราแบบเปิดกาชาไปเรื่อยมันก็จะได้แล้วตัวนี้ เนี่ย เห็นไหม สมุดบันทึกเนี่ยวิธีเก็บรูบี้นะครับ ที่สำคัญคือ เล่นด่าน <laughs> ร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยสามสิบโอ้เสียงผมไปแล้วทุกคน แค่ยี่สิบนาทีเอง <coughs> แล้วก็ตี พี พี โอเคผมไม่ไหวละเสียงผมไปละ อืม <laughs> กี่โมงแล้วเนี่ยโอ้ยจะสี่ทุ่มแล้วเดี๋ยวก็วันจันทร์แล้วเนี่ยพวกเนี้ยสี่ทุ่มเป็นวันจันทร์นะที่จริงวันอาทิตย์แหละแต่เกมมันตัดเป็นวันจันทร์ไง โอเค ยิ่งดูเลยไหม ถ้ามันได้ไม่ต้องซีเรียสนาทีเนี่ยผมใช้รูบี้ไปหมดแล้ว ก็ประมาณนี้ อันนี้แบบไม่ ไม่อยากบอกให้หมดใน อี พี นี้นะทุกคนผมพยายามแบบนึกได้ก็บอกนะ อืม เล่นประมาณนี้แหละ เออ อะไรอยู่วะ อืมเฮ้ยอันนี้ห้องทดลอง อืม อันนี้ก็ไปรีเล่นกันได้แก้เบื่อ <laughs> มันฟรีอยู่แล้วเนาะรีเล่นนะสิ อะไรอีกผมบอกป้ายเหลืองผมลืมหมดเลยวะ ไม่มีละบอกกันหมดละ อยู่ที่เทคนิคแล้วทีเนี้ยอยู่ที่ความอดทน อืม ผมก็ลืมไปแล้วว่ามีไอดีด้วยนะ แล้วเปิดได้ตัวนี้ด้วย โอเค ผมจะปิดเพียงแค่นี้ดีไหม พี พี ผมดันให้ดูแล้วกัน ผมว่าเพว่ะมัน เกียร์มันยังไม่ครบอะทุกคน ใครที่มันจะมีกิจกรรมแบบว่า เฮ้ยผมบอกเทคนิคนี้ดีกว่า ใครเปิดไอดีใหม่นะอืม มันจะมีแบบว่ากิจกรรมให้ตี พี วี พี ให้ชนะใช่ไหมครับ หรือให้เล่น พี วี พี สามครั้งอะไรคุณก็ตรงนี้นะ พี วี พี ตรงนี้ แล้วก็ไปที่สู้กับเพื่อน คุณพยายามสู้กับเพื่อนที่แบบว่าเวลสามสามอะ ให้มันชนะเข้าใจไหม คือแรกๆเราตัวไม่เก่งเข้าใจป่ะมันจะแพ้ พี วี พี ตลอด เนี่ย เราไปตีกับเพื่อนเวลสาม เฮ้ยเวลสามผมตึงนี่หว่า <laughs> เวลสามก็ยังตึงเดี๋ยว คือมันทำ quest จบเว้ยทำ quest เฉยๆเข้าใจป่ะมันตีไม่ชนะทีนะเราไปตีกับเวลสามเว้ย เออ เนี่ยมีอาร์เมนโดอย่าว่าแต่กูแพ้อาร์เมนโดเวลสามกู เฮ้ยยังยังแอมเบเดอร์ผมเวลหนึ่งอยู่ เห็นไหม เออมันก็ชนะเราก็ทำ quest แบบมันจะมีกิจกรรมใหม่อ่ะผู้เล่นใหม่อ่ะ เฮ้ยจะบอกไงดีว่าไม่เห็นภาพ มันเป็นไอดีนานแล้วเนี่ย เห็นไหมมันเราก็ชนะเราก็ทำ quest สามครั้ง ลองภาพไหมอันนี้ไม่รู้ได้หรือเปล่านะผมเดานะผมก็ลืมแล้วนานละ อืม เฮ้ยน่าสนใจเดี๋ยวผมไปตีกับเพื่อนก่อนตีกับเพื่อนเวลสาม สุดจัดอันนี้ตึงมากเลยนะเวลสามเก้าดาว ดูเกียร์สุดด้วยดูดูดู สุดจัดสี่ห้าหกเนี่ย เวลสามเก้าดาวดู เวลเจ็ดสิบแปดปะทะเวลสามครับ เอาละ ดูดูเดี๋ยวรู้เลยนี่ อ๋อดูดู โอ้ยมันไม่ออกมา เฮ้ยชนะ <laughs> ตัวเก้าดาวไม่ออกมา อืม เนี่ยสองครั้งแล้ว มันจะมี quest ตรงเนี้ยผมจำไม่ผิดนะลองทำดูนะถ้ามันได้ก็ได้บอกไว้เฉย เพราะว่าผมมีปัญหาเรื่อง ตี พี วี พี เนี่ยมันจะแพ้ตลอดเพราะว่าเกียร์เราไม่มี โอ้โหเกียร์ไม่มีได้ไงดู อืมนั่นแหละอันนี้มีแล้วนะเมื่อก่อนมันไม่มีไงเริ่มเล่นใหม่อ่ะ อันนี้มันเพิ่มได้ใช่ไหมเนี่ยมันจะได้เพิ่มมาแต่ละชิ้นเนี่ย เราเอา ruby ฟรีแบบสามร้อยทุกทุกเดือนอะมาสุ่มเลยปุ๊บเนี่ยก็มันจะออกครั้งเดียวออกเหรียญทุกคนใช่ไหมมันก็จะได้อย่างเงี้ย อันนี้เราไมกี้ป่ะ อัปเกรดธาตุเนี่ย มันก็จะสะสมเงี้ยไปเรื่อยๆ อืม ประมาณนี้แหละ ก็ถ้ายังอยาก อยากรู้ละเอียดกว่านี้ก็ไปดู ช่องผมอะตั้งแต่แรกไล่ขึ้นมาเลยไม่กี่อันหรอก เออ คุณดูจบคุณก็ เอาไปปรับใช้เอา <laughs> ประมาณนี้ เออ โอเคครับผมก็ฝากไปเพียงแค่นี้ครับ เสียงผมไปละอืม ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามนะหวังว่ามือใหม่ป้ายเหลืองก็จะมีประโยชน์เนาะ ครับสวัสดีครับ